ยะโฮ ตอนนี้แฟงอยู่ที่ปราณบุรีนะคะ เป็นที่พักที่แฟงตั้งใจจะมาหลายรอบมากๆแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยได้มาเลย แล้วนี่เป็นครั้งแรกของแฟงนะ คือรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แฟงอยู่ที่ปราณเบอร์รี่เอิร์ธนะ ก็เป็นที่พักที่น่ารักมากๆ รอบนี้นะคะก็มากับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ห้องที่แฟงเลือกมาจะเป็นห้องสำหรับสามคนนะ เป็น triple นะคะ ก็ โอเคเลยนะ อืม ในความน่ารัก ในความแบบสะอาดของที่นี่นะคะ จะเดินเล่นถ่ายรูปแล้วก็ทานกาแฟนิดหน่อย เพื่อรอจะ ไปทานข้าวเย็นนะคะ <laughs> เย้ กลับมาจากร้านอาหารแล้วนะคะ ปูที่เพิ่งไปกินมาก็ถือว่าถือว่าอร่อยเลยแหละ ถือว่าสดเลยนะ ก็รสชาติดีมากๆนะคะ ตอนนี้กลับมาถึงที่ที่พักแล้วก็นั่งจิบไวน์ แล้วก็คือมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญอยู่หนึ่งท่านอยู่ตรงนี้ ก็คืออยู่ก็เข้ามา น่ารัก เราไม่รู้ว่าเจ้าตัวเล็กตัวนี้ชื่ออะไรแต่ว่า คือนางทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะ แบบว่า ถ้าใครแบบอยากมาพักผ่อนมาคนเดียวอ่ะ ก็เนี่ยแหละ จะมีน้องคนนี้เป็นเพื่อน จ้า นี่นะคะก็คือหนังสือที่แฟงอ่านในช่วงนี้นะ ก็เกือบจะจบแล้วนะคะ อ่านเล่มนี้แล้วแบบรู้สึกดีมากๆ แล้วก็ยังมีอีกหลายเล่มเลยที่คิดว่า เออจะลองเลือกอ่านดูนะคะ ก็สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย หนึ่งใน resolution ที่แฟงอยากจะทำอะนะ ก็คือการอ่านหนังสือให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆจากทางฟิลิปปินส์ที่ ดี เอ็ม มาแนะนำหนังสือ ดี เอ็ม มาคุยกับแฟงอะ เออ แล้วแฟงก็รู้สึกดีใจมากๆเลย คือเขา recommend หนังสือให้แฟงหลายเล่มมากๆนะคะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะเลือก หนึ่ง ในหลาย ๆ เล่มจากที่เพื่อนคนนี้แนะนำมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเริ่มอ่านดู แล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่อยากจะลองอ่านก็คือ ชื่อ หนังสือว่า The Mountain is You นะคะ ฟังลอง search หาดูรายการหนังสือในเว็บไซต์ของคิโนคุนิยะแล้วแหละ ก็เหมือนจะมีอยู่ที่หน้าร้านนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว จะไป pick up หนังสือเล่มนี้ ที่ฟังมาที่ปราณบุรีเนี่ย ก็เนื่องจากว่าเอออยากจะมา เยี่ยมคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยว เพราะว่าก็หลังจากโควิดอะไรต่างๆ คือเราก็ไม่ได้ค่อยมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันเท่าไหร่นะ ก็เลยพา เขามาที่ ที่โรงแรมนี้เนาะ ฟังรู้สึกขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้ง ใน จุดที่ว่า คือทั้งตัวแฟงเองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ คือยังมีสุขภาพที่แข็งแรงพอที่จะแบบมาเที่ยวด้วยกันแบบนี้ได้นะ แล้วก็คุณแม่ฟังอะ enjoy มากๆเลยนะ แต่คุณพ่อก็จะมีความแบบ เอออาจจะยังไม่ค่อยชินกับแบบว่า ที่พักลักษณะนี้เท่าไหร่เออแต่ก็โดยรวมแล้วก็คือเมื่อคืนนี้ก็หลับสบายนะคะ อาหารเช้าก็อร่อยมาก แล้วก็ ที่พักเนี่ยคือเขาเหมือนว่า แบ่งเป็นโซน ชัดเจนห้องก็เก็บเสียงได้ดีนะ แล้วก็ มีโซนที่แบบสามารถจะมานั่งพักผ่อนอย่างแบบ ในสวนตรงนี้ได้ ซึ่ง ทางที่พักเขาก็ปลูกต้นไม้ต่างๆทำเป็นแบบโซนที่นั่ง แบ่งแยกชัดเจนนะคะ ตรงนี้คือฟังอะรู้สึกว่าเออฟังชอบมากๆเลย แล้วก็ฟังดันโชคดีด้วยแหละ คือณตอนที่ฟังมาเนี่ยคือช่วงกลางเดือนธันวานะคะ ซึ่งอากาศอะมันอยู่ที่ประมาณแบบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศา แล้วมันแบบว่า นั่งสบายมากๆเลย คือตอนนี้แบบ คือลมก็แบบ เย็นอะเหมือนนั่งอยู่ในห้องแอร์ outdoor อะเออ ดูดีสุดๆอืมน่ากิน Orange juice อเมริกาโน่ 今日の朝ごはんです。
สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ฟังก็รู้สึกว่ามันจะเป็นปีที่ดีมากๆเลยแหละ ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาถ้า พูดโดยรวมแล้วนะคะ ถึงงานที่ฟังทำอยู่ก็คือร้าน hideselected อะ คือฟังรู้สึกว่า ฟังมองกลับไปอะ ฟังรู้สึกว่า เออ คือ ดีแล้วที่เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆ เช่นตัดวิดีโอ ทำ TikTok ขึ้นมา ทำคอนเทนต์ต่างๆขึ้นมานะคะ Reels ต่างๆขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดีใจที่มีหลายๆคนเห็น ร้าน hideselected จริงๆ มันก็มีเรื่องที่แย่เกิดขึ้นเนาะในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อะ แต่ว่า ในนั้นมันก็ยังมีเรื่องดีอีกเยอะมากเลย ฟังอยากจะลองออกไปข้างนอก หมายความว่าเออลองไปประเทศอื่นๆดู ไปอัปเดตเรื่องอาหารการกิน เรื่องแฟชั่น เรื่อง ความคิดชีวิตเป็นอยู่ของคน ที่อื่นดูบ้างว่าเออตอนนี้คือเขาแบบเป็นยังไงกันบ้าง อีกเรื่องนึงนะคะที่ถ้าไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของแบรนด์ original ของร้าน hideselected นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็เป็นปีที่ได้เริ่มทำอย่างจริงจังแล้วก็เป็นรูปเป็นร่าง ในส่วนของเสื้อผ้าผู้หญิงของแฟงนะก็คือแบบมีครบ ในทุกชิ้นในแบบที่แฟงตั้งใจเอาไว้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็ คือทุกอย่างน่าจะแบบเปลี่ยนไป มีความแบบว่าเออสามารถจะใส่ ไป ทำงานได้ด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบเออมีความโตขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น มีพลังงานที่ดี อืม ก็นี่น่าจะเป็นคอนเซปต์หลักๆ กว้างๆเลยสำหรับเสื้อผ้าแบรนด์ hbyhide ของผู้หญิงที่จะทำในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ อีกเรื่องนึงที่ฟังรู้สึกว่าฟังอยากจะใส่ใจให้มากขึ้นก็คือเรื่องของสุขภาพของตัวเองนะ คือปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะ ก็เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลง ครั้งยิ่งใหญ่ก็คือ ออกกำลังกาย คือในชีวิตเนี้ยไม่คิดว่าจะเริ่มออกกำลังกาย เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือแบบ แค่ให้ลุกออกไปแบบเดินไปวิ่งอ่ะ ยังไม่อยากจะทำเลยอ่ะ แต่ตอนนี้ก็คือ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้แบบโดยอัตโนมัติแล้ว อย่างน้อยตอนเช้าก็ต้องแบบ ยืดเส้นยืดสายนะคะ แบบสเตรช ต่างๆ ก็นี่น่าจะเป็นแบบเรื่องที่ฟังรู้สึกว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่สำหรับฟังมากๆเลยอะ คือแบบยิ่งกว่าเรื่องงาน ยิ่งกว่าเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าเออมันเกี่ยวข้องกับ ร่างกายจิตใจแฟงโดยตรงด้วยมั้งแล้วแฟงก็รู้สึกดีมากๆเลยแล้วมันก็ทำให้แฟงมีแบบพลัง ทำให้แฟงมี energy ที่ดีที่จะแบบว่าเอาไปส่งต่อให้ลูกค้าที่ร้านหรือว่า เวลาที่เราทำคอนเทนต์ลง เกี่ยวกับเสื้อผ้าของร้าน hideselected นะคะ อืมก็ขอบคุณตัวเองอีกแล้วที่แบบเออลุกขึ้นมาแล้วก็ได้เริ่มทำมันสักทีอะนะ